น้ำท่วมอุดมสุขกลางดึกทำให้เมืองกรุงเทพต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าจากการขัดข้องในการเดินทางแต่ที่น่าสนใจคือต้นเหตุของการนี้ไม่ได้มาจากฝนเพี้ยนเพียงอย่างเดียวแต่มีการเกิดขึ้นเพราะการทำงานที่ไม่เหมาะสมจากผู้รับเหมามาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันอย่างไร กระสอบทรายที่อุดท่อน้ำ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคือพระยาชัชชาติสิทธิพันธ์และรองผู้ว่าราชการคือพระยาวิศณุทรัพย์สมพลได้ลงพื้นที่ซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามหรือซอยอุดมสุขเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขังซึ่งเกิดจากฝนตกหนักในช่วงเย็นวันก่อนและทำให้น้ำท่วมขังบริเวณปากซอยอุดมสุขทำให้ผู้คนเดินเท้าไม่สะดวก เมื่อตรวจสอบสาเหตุพบว่าเกิดจากการนำกระสอบทรายบล็อกน้ำเพื่อล้างท่อที่ทางสำนักการระบายน้ำไซฟอนท่อครอสข้ามจากฝั่งอุดมสุขไปซอยสุขุมวิทหกเศษหกส่วนหนึ่งลงสถานีสูบน้ำคลองบางอ้อซึ่งทางผู้รับเหมาจะนำกระสอบทรายออกทุกคืนแต่วันนี้ยังไม่ได้นำกระสอบทรายออกจึงทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ แอดมินหมูทีมงานผู้ว่าชัชชาติได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก วิเทดอคลังว่าเจอแล้วสาเหตุน้ำท่วมเส้นสุขุมวิทวันนี้อุดมสุขกระสอบทรายกว่าสามร้อยถุงปิดท่อไว้อยู่ แต่ข่าวดีคือตอนนี้ฝั่งสุขุมวิทหกเศษหกส่วนหนึ่งก็ได้นำกระสอบทรายออกหมดแล้วและฝั่งปากซอยอุดมสุขก็กำลังนำกระสอบทรายออกใกล้จะแล้วเสร็จซึ่งเมื่อผู้รับเหมานำกระสอบทรายออกหมดก็จะทำให้น้ำไหลของน้ำจะโฟลว์และน้ำจากสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามจะลดจนแห้ง แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสงสารทำไมผู้รับเหมาต้องนำกระสอบทรายออกทุกคืนทำไมไม่สามารถปรับปรุงเพื่อให้ไม่ต้องทำงานนี้ทุกคืนได้หรือมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ต้องทำงานนี้ตลอดเวลามีความเห็นว่าการทำงานที่ไม่เหมาะสมนี้เป็นสาเหตุหลักของการทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่นี้ทำให้ผู้คนต้องเผชิญกับความขัดข้องในการเดินทาง แต่เมื่อเทียบกับความสะดวกสบายของชีวิตของผู้คนการปรับปรุงเพื่อป้องกันการท่วมขังนี้คงจะไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนัก จึงทำให้ผู้คนต้องเผชิญกับความขัดข้องในการเดินทางอย่างเป็นประจำ และนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะสนใจและเสนอแนะให้ผู้รับเหมาทำการปรับปรุงเพื่อป้องกันการท่วมขังในพื้นที่นี้ทำให้ชีวิตของผู้คนเป็นอย่างสะดวกสบายมากขึ้น เพราะถ้าเราไม่ทำอะไรก็จะต้องเผชิญกับความขัดข้องในการเดินทางอย่างเป็นประจำและสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดความไม่สะดวกสบายในชีวิตของผู้คนอีกด้วย คุณคิดยังไงกับสิ่งนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรว่าทำไมผู้รับเหมาต้องนำกระสอบทรายออกทุกคืนมีวิธีการป้องกันอะไรที่คุณคิดว่าจะช่วยให้ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นอีกครั้งไหมมาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางความคิดเห็นของเราเลย